ก็แรกๆว่าจะลงคลิป Blade Ball เป็นคลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้ว แต่ว่ามีน้องคนนึงนี่คนนี้เลย ชื่อนะครับ at strongest battleground lol ดูดูน้องคนนี้สิ ก็ในคลิปที่ลง Blade Ball นะ ที่ลงอะตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มมั้งที่ลงไป แล้วก็คนดูประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ คนนี่แหละ เออตอนนี้ แปดสิบ แล้ว ก็น้องเขาก็เม้นบอกมานะ น้องเขาเม้นเนี่ยน้องเขาเม้นบอกสู้ๆนะครับ แล้วก็ผมเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ถึงไม่มีคนดู แต่ผมก็จะดูเอออะไรประมาณนี้มั้งน้องเขาพิมพ์ผิดก็ชอบช่องพี่นะครับ พี่เก่งแล้วครับโอ้โหขอบใจมากครับ ขอบใจน้องมากๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับคำนี้คือพี่เก่งแล้วครับ นี่น่าจะหมายถึงตอนที่ผมเล่น Blade Ball นี่แหละมั้งคือมันเล่นไม่ได้เลยนะ คือมันแบบมันตีไม่โดนแถมมันกระตุกอีกก็จะบอกว่าอ้างหรือว่ากากก็นั่นแหละโอเคแต่น้องน้องเขาให้กำลังใจมาครับผมใช่ครับผมไฟติดจริงๆสำหรับน้องคนนี้ที่ทำให้ผมมีกำลังใจนะครับผมก็เลยมาอีกสักคลิปก็ได้วะจัดให้น้องคนนี้โดยเฉพาะเลย ก็เป็นเหมือน achievement ก็ว่าได้ที่ถ้าทำ achievement นี้เสร็จปุ๊บก็จะได้รับรางวัลอะไรประมาณนั้นก็นี่เลย น้องคนนี้สามารถปลดล็อก achievement ของผมไปแล้วนะครับผมก็คือการให้กำลังใจนั่นเองโอเค มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
กราบสวัสดีชาวโรบุตทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้คือการเล่นที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับวิญญาณก็สำหรับใครที่ขวัญอ่อนหรือไม่ถูกกับการ jump scare แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปเลย เพราะว่าคลิปนี้มีแต่ความน่ากลัว ไม่แนะนำให้ดูคนเดียว คลิปนี้ไม่มีความตลกมีแต่ความน่ากลัว
โอเคครับก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ map นี้คือ map ที่เคยโด่งดังไปนานแล้วแหละที่คนเขานิยมเล่นกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับหลายคนอาจจะคุ้นนะแต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะนี่คือ map Doors ครับผมใช่ไหมวะใช่ใช่ใช่ขอออกตัวก่อนเลยนะครับผมว่าผมไม่ใช่คนที่กลัวผีนะครับผมก็ถึงแม้จะเคยกลัวตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้ผมก็หายกลัวแล้วนะเพราะอะไรน่ะเหรอไม่รู้ก็มันหายกลัวเองอะมาอันนี้สี่คนเลยเหรอ อยากจะบอกว่าผมเล่นไม่เป็นนะ ผมเคยเห็นว่ามันแบบเออมีคนเล่นเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดูนะไม่ไม่เคยดูเขาเล่นด้วยว่ามันเล่นยังไงก็อันนี้คือครั้งแรกเลยที่มาเล่นนะก่อนอื่นเลย เราต้องดูก่อนว่าปุ่มเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวกดมั่วๆไปก่อน Control กับ Shift มันอันเดียวกันนี่หว่านั่งนั่งยืนยืนนั่งยืนยืนนั่งนั่งโอเคหวังว่าคลิปนี้จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะหวังว่า Roblox จะไม่เอาเพลงที่ติดลิขสิทธิ์มา มันเล่นยังไงอ่ะตามเพื่อนไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราเล่นไม่เป็นเนาะโอ้ตัวอีน่ากลัวว่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนรอด้วย เอ้าเพื่อน นายอย่าแอบอย่างนั้นสิ เรากลัวนะเนี่ย อันนี้คือไรอ้าวกดไม่ได้ มันเป็นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งซะด้วย แล้วคือฝนตกใช่ปะแล้วเพื่อนอีกสองสามคนไปไหนอ่ะสวัสดีครับตัว อีคือเลยอ่ะ This painting is titled Horsey โอเคช่างมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ อืมฮึอืมฮึ ไงต่อเฮ้ย เพื่อนเอ้า อะไรอ่ะ เราโดนไล่เพื่อน เพื่อนเพื่อนเออเออ เพื่อน เดี๋ยวเราชุบเอง เอาชุบไม่ได้ด้วยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ อยู่เฉยๆก็ดำ เสียงน่ากลัวจังเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเพิ่มเสียงอีกกัน เฮ้ย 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 อะไรวะ ตายไหมนี่ ไม่มั้งเฮ้ยเฮ้ย เอาตาย ผมตาย เอ้าตายเพราะเสียงคืออะไรอ่ะ <laughs> อยู่เฉยๆก็ตายทำไมอ่ะ มันเล่นยังไงก่อนเราอยู่ในตู้แล้วมันเสียงดังเหรอหรือยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเพื่อนเราตายก่อนแล้วก็ตายต่อหน้าต่อตาเราด้วยเมื่อกี้เอาล่ะแล้วมันมีทางชนะป่ะวะเออไอเราก็ไม่รู้ด้วยสิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนรู้ไปเลย The Hotel นะครับผมก็เรามาอยู่ในโรงแรมอะ อะไรอ่ะเพื่อน เมื่อกี้มันเพื่อนพิมพ์อะไรมันจะแอบยังไงวะ สวัสดีครับ เฮ้ย ใจเย็นๆนะเสียงดังนะ ระวังเขาตุ้งแช่มานะ เกม Doors ก็ตามชื่อใช่ปะเปิดประตูให้ครบทุกบานอย่างนี้เหรอใช่ไหมไม่รู้อะแต่มันคล้ายกัน ยังไม่เปิดเลยเปิดเองเลยเนี่ย จะเอสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ ทุบทุบ เออเออ เออ โอ้ยตกใจมือตัวเองขาวจั๊วเลย โอโม่ป่ะเนี่ย โอ้ได้เงินเฮ้ย กดผิด เมื่อกี้อะไรวะ ไม่มั้งไม่ใช่หรอก อืมอืม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนนายอยู่ไหน เพื่อน อ้าวแค่นี้เหรอ โอ้โห เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เห็นใช่ไหมชัดเจนเลยครับเต็มตาเมื่อกี้ตัวคุ้นๆเนี่ยคุณพิงกี้ป่ะเนี่ย Nope. ไม่ไม่ใช่มั้งว้าวคุณพิงกี้สวัสดีครับดูชื่อไม่ได้เหรอขอเรียกคุณพิงกี้แล้วกันนะครับผมก็ คล้ายกันตัวคล้ายกัน <laughs> แต่งตัวคล้ายกันมากเลย โอเคก็ตามเข้าไปเราเล่นไม่เป็นไงอ่าสวัสดีครับเอ้ยเขาหยิบอะไรไปวะกุญแจเหรอคือจะมีจดหมายทำเพื่อ ในเมื่อเปิดอ่านไม่ได้กิมมิกอะไรเงี้ยโอเค มันมีคนผ่านไหมเนี่ย คืออู้ คือแบบ ผ่านมันต้องทำไงอ่ะ ดิครับขอตังค์หน่อยครับขอขยะกินหน่อยครับไปตามไปตามครับ ตามตามอย่างเดียว อะไรอ่ะทำไมไม่เปิดเออผมตามอยู่เนี่ยมาผมเปิดเองก็ได้ ว้าว อู้อูมีตังค์ปะครับไม่มีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดได้ปะ คุณพิงกี้ครับผมขอเปิดประตูได้ปะครับ อะไรอะ อะไร อะไร กลัวอะไร คุณกลับมาทำไมเนี่ย กลัวอะไรครับ เออเออเปิดไม่ได้อ๋อทางนี้ก็ว่าอยู่มาเดี๋ยวผมไปเองถ้าคุณจะกลัวขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมไปเองผมไม่ได้กลัว ตกใจเสียง อู้อันนี้มี หลายบานมากเลยประตู โอ้ สวัสดีครับผมเปิดช่วยไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดประตู ผมไม่ได้กลัวครับ โอ้ตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยแค่จำสแกร์เฉยๆเขาตกใจนะครับ เอ้าตายไม่มั้งเฮ้ย อ้าวตายขอโทษครับ <laughs> แต่จริงๆไม่ได้กลัวครับมันเป็นแค่การแสดงเฉยๆก็แบบกลัวว่าคนดูจะไม่สนุกไงผมก็เลยแกล้งร้องไปงั้นแหละจริงๆผมไม่ได้กลัวเลยไม่ได้ตกใจด้วยซ้ำเมื่อกี้ทำให้เชื่อนะเดี๋ยวดูรอบนี้แหละผมจะไม่ร้องสักแอะโดยเบคอนสองตัวนี่ สวัสดีครับคุณเบคอนทั้งสอง ทางออกภาพทางออก นี่ สีแดงๆเอาเพื่อน เพื่อนหายไปไหน เพื่อน เฮ้ย เราช้าใช่ไหมเนี่ย เพื่อน เพื่อน โอเคเจอประตูเจอประตู ตาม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  ตามเร็วๆเลย เพื่อนอย่าอย่าทิ้งเราสิเพื่อนไปไหนวะ เฮ้ยวิ่งเลยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย ตกใจเพื่อนไม่ได้ตกใจผีนะตกใจเพื่อนเออไม่นับใช่ปะโอเคไม่นับนะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ กลัวนั่นเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเขาเรียกว่าไม่อยากให้ทุกคนตกใจตอนนี้คุณหากุญแจยังไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวผมหาช่วย เฮ้ย เจริญละ ไฟกระพริบ โอเค โอ้โอ มาไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเบอร์ลูก อ๋อคือคือต้องทำยังไงถึงจะรอดวะมันจะไม่มีทางชนะเลยใช่ไหมฮะใครเล่นเป็นเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับคือถ้ามีแบบวิธีที่จะชนะง่ายๆเลยอ่ะเม้นบอกเดี๋ยวผมกลับมาเล่นอีกแน่นอน แบบนี้ถ้ามีเม้นนะมีเม้นแนะนำช่วยแนะนำผมที แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ย อ้อตกใจ สวัสดีครับอย่าตุ้งแช่ผมนะ โอเค เออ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  เฮ้ยกุนตีน ผ่านไปแล้ว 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 เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครอ่ะ โอ้ยมืดเลย มืดเลย เมื่อกี้ทำไมมันออกมาเองวะ เพื่อนกวนเหรอ มัน มันได้ด้วยเหรอวะ ถ้ามีคนอยู่ข้างในแล้วแบบ ดึงออกมาแทน ดึงไปแอบแทนน่ะ ไม่ใช่มั้ง เมื่อกี้สามารถหลบผีได้หนึ่งครั้งแล้วนะครับ ผมก็เป็นไง บอกแล้วฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ สำหรับตอนนี้ก็กินข้าวครับ เฮ้ยลูกๆมากินข้าวเร็ว โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เราเปิดไม่ได้ เมื่อกี้เรา เอ้ย คนมีตะเกียงก็ไปทำไปข้างหน้าสิครับ ดีครับ อันนี้คือกุญกุญแจเหรอ อ่าฮ่า กุญแจศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เออเออ <laughs> ถ้าผมไม่เปิดก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อ้าว What What the heck เดี๋ยว มันเปิดได้ไง มันอยู่กับผมไม่ใช่เหรอกุญแจเมื่อกี้ เฮ้ย โอเคตามตามตาม โอ้ยไม่ทันเรียบร้อยครับตาย โอเค มาอีกรอบขออีกรอบรอบสุดท้ายมา สาม เหลือสามคนอีกแล้วว่า เบคอนสองคนปิ้ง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  เอาเล่นไม่ได้แล้ว ว่า ปุ๊บ ปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัย เดี๋ยวโดนตุ้งแช่อีกนะก็ประตูบานแรกๆน่าจะไม่มีอะไรนะ เพื่อน เฮ้ย เพื่ออะไร เพื่ออะไรมาหากุญแจสิเพื่อนนายจะไปแอบทำไมเนี่ย มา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 ตามมาตามมา หลบ โอเคไม่มีอะไร <laughs> ระแวงไปหมดแล้ว โอ้ยจุ๊บหลบ นั่นไงระแวงอีกแล้วเพื่อนไม่มาเพื่อนอย่าทิ้งเรา ขอร้องเพื่อน ไปไหนวะ โอเคเราไปคนเดียวก็ได้วะ ไม่มาจริงเหรอโอเคไป เฮ้ย โอ้ยตกใจ ขวัญเอ้ยขวัญมา ก็ตลอดเลยเป็นแบบนี้ตลอดแค่แบบเราเราไม่ใช่คนเปิดประตูเองอ่ะมันก็เลยแบบตกใจนิดนึง แล้วเพื่อนหายจริงอ่ะอีกคนละโอเคตามมานั่นแหละ อยู่เฉยๆเราก็ได้เป็นผู้นำอ่ะไม่ไหวเลย หลบ หวาดระแวง ไหวอยู่ไหวโอ้มืดตึ๊ดตื้อเลย โอ้โอ โอ้โอ เปิดดิเปิดไฟ เฮ้ยใครปิดไฟวะ โอ้มองไม่เห็นเลยอุ้ย เมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ไม่นะ ไม่ครับผมเลยขอโทษ ขอโทษ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ อย่าขับผม อย่าขับผมเลยผมขอโทษ ไปยังเนี่ย เพื่อนเพื่อนมันไปยังเพื่อนเฮ้ย มีแสงมาแล้วมีแสงมาแล้ว มันยังไม่ไปมันปิดเสียง ไม่ กูตาย โอเคครับก็ <laughs> โดนทำเสียงหลงหลายรอบเลยวะครับก็คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแมป Doors ถือว่าสนุกนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่กลัวผีเหมือนผมนะครับก็จะสนุกมากเลยแหละเป็นการ jump scare ที่ตื่นเต้นดีนะครับผมก็อย่างที่เห็นคลิปสุดท้ายนะเอ้ยไม่ใช่คลิปสุดท้ายสิรอบสุดท้ายที่เล่นไปเมื่อกี้มันบันเทิงมากเลยอ่ะ มันแบบต้องหลบอ่ะมันต้องหลบให้ทันอ่ะแล้วมันแบบมันแบบ มันเรียกให้เราหันไปหาน่ะเออแล้วมันก็จะตุ้งแช่เราซึ่งมันมันดีมากเลยอ่ะใช่มันดีมันดีจริงๆมันทำให้เราตกใจก็ใครที่อยากให้เล่นก็สามารถคอมเมนต์บอกแนวทางนั้นได้นะครับถ้าถึงสักห้าร้อยวิวแล้วก็ยี่สิบไลค์ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกแบบนี้แบบ draw นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอ่ออะไรวะน้องชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่อ at strongest battleground lol นะครับผมที่ทำให้พี่ติดไฟแล้วก็มาเล่นในแบบนี้ในวันนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ลาก่อนครับ